ยาบ่ โอ้เอาสาธุสาธุเอานั่งสบายสบายก่อนเด้อ มื้อนี้ญาติโยมทั้งหลายเด้อ โอ้ได้ยาพิเศษ สาธุสาธุ เพื่อบ่ให้มันเป็นโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ก่อนอื่นเนาะในช่วงครูบาอาจารย์ฉันบ่โดนดอกฉันหน่อยๆ เอาผู้ละถ้วยก็พอ ตอนเพลจังฉันอาหารปกติ เพราะว่า3 โมงเช้าเหลือเวลาอยู่เช้า6 นาที ก็หอด3 โมงเช้า ฉันหนอฉันหนอครูบาอาจารย์ก็ดีเด้อ แล้วก็ญาติโยมพิจารณา เสถียร เป็นเฮ็ดหยังมื้อนี้ล่ะ เป็นเฮ็ดหยัง มื้อนี้ก๋วยจั๊บเด้อ
วันนี้ก๋วยจั๊บครับ
ฮะ
ผมกำลังสิไปมุ่นโอ้เป็นกำลังสิไป ไปอัน นายอำเภอครับให้เพิ่นมาฉันอยู่นี่ครับ
ไม่หยัง
นายอำเภอครับเพิ่นนั่งฉันนั่งกินกาแฟอยู่ครับ
นี่จ้ะ ก็เชิญเพิ่นตีแล้ว
ผมกำลังสิไปครับ
อัน เถียน มื้อนี้ ตัวยังมีตัวมีอยู่บ่
มีครับมีอยู่นี่ครับ
ขอเจริญพรทางคุณพ่อในอำเภอเด้อ พร้อมคณะมาพิจารณาอาหารพร้อมๆกันไปเลย ว่าจังสีสารหลวงตาว่า ครูบาอาจารย์ฉันแล้ว เนาะเบิดเดียว คุณพ่อในอำเภอมาพิจารณาก่อนโลดเด้อพร้อมคณะ แต่ก่อนซะ 3 โมงครึ่งพุ่นดอกเวลายังหลายอยู่ ผู้ว่าเพิ่นจังสิมาฮอด เด้อพิจารณาก๋วยจั๊บสนิทซะก่อน เจริญพรเด้อคุณพ่อนายอำเภอพรเทพเพชรน้อยพร้อมคณะ เอาเบิ่งแย้งเด้อตั้งหันก็ดีเด้อ ทั้งแม่ขาวถืออุโบสถศีลพอออกถืออุโบสถศีลก็พิจารณาอาหาร เฮ็ดฮ้อนๆคืออยู่ในลานค้านี่หลวงตาว่าเนาะ ขออนุโมทนาเด้อ นางกาญจนีอักษรพิมพ์นอ พร้อมทั้งครอบครัวอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่ พร้อมทั้งบำรุงบวรพุทธศาสนา จึงขออนุโมทนาสาธุ แม่เสถียร ภาริวงศ์บอกคืออย่าง ปากกาบ่ค่อยออก ขอเจริญพรเด้อ ไม่ต้องกราบเดี๋ยวก็ผู้ว่าก็มาพอดีเลย <laughs> ถูกฝ่ายเด้อประเทศอาหารหลายอยู่ ญาติโยมจะคอยพิจารณาน้ำหลังบ่ยากคนละถ้วยละถ้วยสองถ้วย แต่ว่าครูบาอาจารย์บางรูปเพิ่นแสบหัวทาถ้วยพุ่นเด้ มันไม่ธรรมดาเนาะ อันนี้ โอ้นับประกาศบ่ค่อยออกขออภัยหลายๆร่วมทำบุญ100 บาทเด้อ นอกจากนั้น พ่อสิงห์ทองแม่สว่างบุตรจันทร์นอ พร้อมครอบครัวในทำบุญร่วมสร้าง ศูนย์รับบริจาคโลหิตนี่นอ พ่อสิงห์ แม่สว่างนอ สว่างเกษา 1,500 บาทเด้อโมทนาสาธุ และขอแจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบ พ่อสิงห์ทองแม่สว่างบุตรจันทร์พร้อมครอบครัวทำบุญวันแม่แห่งชาติ300 บาทเด้อโมทนาสาธุ พ่อจำเริญแม่สุบลอุตสาหกิจ ทำบุญวันแม่แห่งชาตินี่100 บาท อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดา เจ้ากรรมนายเวรนอจึงขออนุโมทนา ปัจจัย 1,200 บาทจากนายรัศมีบุตรราช และครอบครัวบ้านเลขที่ 49/1 ซอย 5 ถนนแจ้งสนิท ตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีนอ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้ว จงเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานเนาะ อนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ นสออนุมาคำใต้นอคุณหมอโรงพยาบาล พระศรีมหาโพธิ์นอ นางสุนีคำใต้เด็กชาย ธนกฤษคำใต้ร่วมทำบุญเป็นค่าภัตตาหาร ค่าน้ำค่าไฟจำนวน500 บาท บำรุงธาตุขันธ์หลวงตาอีก500 บาท รวมเป็น 1,000 บาทขออุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่ ปู่ย่าตายายลูกหลานเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย นิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้นพ่อคำปอนแม่นวลจันทร์นอ โยมพ่อโยมแม่หลวงพี่แดดหลวงพี่อ้วนนออุปถากหลวงตาล พ่อพระมรแม่ อาวร พ่อคำปอนแม่นวลจันทร์นี่ทำบุญบำรุงพุทธศาสนานี่300 บาทพ่อพระมรแม่อาวร200 บาท พ่อพระเดชแม่ สิริรัศมี200 บาท พ่อยอดชายแม่ อมราพรนี่300 บาทแม่ประเสริฐภาคสุโพ100 บาทเด้ออันนี้บำรุงบวรพุทธศาสนา และนอกจากนั้น ก็ขออนุโมทนา ทิศยันยงตุ้มทองนอ โอนปัจจัยวันที่12 สิงหาคม 65ในเวลา 06.41 ธนาคารออมสิน ทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตานี่500 บาท ทำบุญทุกอย่างภายในวัดบำรุงพระศาสนาอีก500 บาท รวมเป็น 1,000 บาทเด้ออนุโมทนาสาธุ เนาะเพิ่นโอนมาเมื่อเช้านี้ <laughs> และนอกจากนั้นวันนี้เนาะ พ่อกำนัน ตำบลหนองแก้วเนาะ ลืมพ่อกำนันยังก็ลืมบัดที่ลืม นะ
ลืมอีกแล้ว
เอิ้นแต่พอกำนันหลายเนาะ บัดสิลืมแวบเดียวนึง พ่อกำนัน ประคองเนาะ เพิ่น อุ้มบาตรใสๆอย่างก่อน เพื่อให้เกิดความสะดวกในการบำเพ็ญบุญ อันนี้นับปัจจัยที่สายทานศรัทธาทุกๆฝ่าย ย่อนลงในบาตรเพื่อบำรุงบวรพุทธศาสนา นับเรียบร้อยแล้วได้ 11,844 บาท 75 สตางค์ อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาแม่กำนันบัดนี้ <laughs> พ่อสุนทร เนาะแม่ถาวร อ้าวคุณพ่อสุนทรคุณแม่ถาวรก่อบุญเนาะอดีตกำนันตำบลหนองแก้วคนแรก ร่วมทำบุญศูนย์รับบริจาคโลหิต กับคณะสงฆ์พร้อมข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกฝ่าย300 บาทบำรุงพุทธศาสนาอีก200 บาท รวมเป็น500 บาท อุทิศบุญกุศลให้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติที่ล่วงลับไปตลอดสัมปสัตว์ทั้งหลายเด้ออนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้น ข้าราชการตำรวจของเราเนาะผู้ใจบุญทั้งหมดสภ.หัวตะพาน ร่วมทำบุญประดิษฐานพระพุทธรูป สมเด็จพุทธบารมีนาคปก ด้านหน้าสภ.หัวตะพาน รวมกัน ทำบุญมานี่เด้อ 25,800 บาทเด้ออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ แล้วก็ขอ อนุโมทนาชี้แจงให้ทราบสักนิด สาธุ สุขกายอย่าลืมนิพพานะปโยโหตุเด้อละเด้อ เมื่อกี้นี้อนุโมทนาทางสถานีตำรวจภูธรหัวตะพานเราเนาะ แล้วก็ขอแจ้งให้ทราบ ทุกฝ่าย เด้อ การสร้าง พระพุทธรูปสมเด็จพุทธบารมีนาคปก ที่ประดิษฐาน ด้านหน้าของสภ.หัวตะพาน ก็ได้รับสายทานศรัทธา จากหลายๆฝ่าย มีหลวงพ่อวิวัฒน์วัฒโนวัดบ้านกระบอกนี่ 50,000 บาท แล้วก็ท่าน พันตำรวจเอกสง่าทางธรรม นอผู้กำกับหัวลงสถานีตำรวจภูธรหัวตะพานของเรา ท่านปรารถนาอยากให้มีพระพุทธรูป ประดิษฐานไว้หน้าโรงพักเพื่อจะได้กราบไหว้สักการะบูชา ท่านก็เลยถามหลวงตาว่างบประมาณเท่าใดครับหลวงตาว่า หลวงตาว่าคือที่บ่เกิน 80,000 มั้งว่าท่าน ถ้างั้นผมบริจาคพร้อมครอบครัวอีก 30,000 บาท เด้อ ก็เลยเป็น 80,000 และท่านสสสมหญิงบัวบุตรมาในวันนั้นก็ร่วม สร้างอีก 10,000 บาท แล้วก็สายทานศรัทธาทุกๆฝ่าย ก็ได้ร่วมบุญกันอีก 3,250 บาท และนอกจากนั้นคุณโยมกิติยาถาวร พร้อมครอบครัวก็ 2,000 บาท และญาติธรรม จากหนองยอนอของท่าน สง่าทางธรรมก็มาร่วมบุญอีก 2,000 บาท เนอ การ <coughs> ประดิษฐานพระพุทธรูป ก็ สำหรับองค์พระนั้น คุณพ่อคำฟองพร้อมครอบครัวเนี่ยท่านบอกว่าขอ 60,000 เพราะหน้าตักพระนาคปกเป็นหิน หน้าตัก29 นิ้ว ขอ 60,000 หลวงตาก็บอกว่าอยากจะได้ฐานเป็นหินเหมือนกัน ท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นผมถวายครับ <laughs> เนาะ ฐานพระนั้นทาง โยมพ่อคำพอง หินแกะสลักอยู่ที่สีคิ้วนั่นเป็นผู้ถวาย แล้วก็นอกจากนั้นก็กระถางธูปพุ่มดอกไม้เชิงเทียน 1,700 บาท แล้วก็ ค่าปูนค่าทราย นอทราย1 คิวหิน1 คิว เหล็ก2 หุน3 เส้นปูนเพชร3 กระสอบ จาก รวม 1,869 บาท เนอ รวมทั้งสิ้นก็ 64,569 บาท แต่คงเหลือ 28,681 บาท แล้วก็ท่านโอนปัจจัยอื่นที่หลวงตาประโลมให้ฟังอีก 5,000 บาท คงเหลือเงินอยู่ 33,681 บาท เนอ แล้วก็ขอทางสภ.หัวตะพานอีก 25,800 บาท ก็คงเหลือประมาณ 50,000 กว่าบาท อันนี้เอาไว้เวลา สมโภชหลวงตาที่พาสมโภชอีกอยู่เด้อ ที่พาสมโภชที่พูดเดือนตุลาจะค่อยสมโภช อันนี้จึงขอประกาศอนุโมให้ทนายทราบโดยทั่วถึงกัน และนอกจากนั้นนอพ่อใหญ่แลแม่อุไรสุขบุญ บำรุงวัดนี่200 บาทอันนี้อุบาสกอุบาสิกา นอ บ้านหนองจอกแต่ก็ทำบุญทั่วไปว่าทั้งนั้นเถอะ อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายนอเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น และนอกจากนั้นนสณัฐนันบุตรราช ขอบำรุงธาตุขันธ์หลวงตานี่500 บาท อุทิศส่วนบุญกุศลให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว นิพพานะปัจจโยโหตุ อิ่มแหละแม่นบ่ หวยอันเพิ่นไปบิณฑบาตมาแล้วบ่ เพิ่นฉันเลยได้เนาะ เอาก็เป็นว่าหลวงตาก็ อนุโมทนามาก็ อิ่มแล้วบ่ เนาะ หลวงตาญาติมันเป็นคือหลวงปู่วัดศรีอุบลเว้าเนาะ อย่าไล่กันนะพะนะ หลวงตาหลวงจื้อไว้แต่หันมาจนหอดคู่มือเนี่ย คันบ่อิ่มกับ เนาะให้โอกาสครูบาอาจารย์ฉันไปพอดีพอดี เด้อแล้วพอญาติโยมจังกินข้าวก็พอดีแล้วบัดนี้เด้อ เอาหลวงตาว่าอนุโมทนาวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติเด้อ คิดอะไรก็ตามพูดอะไรก็ตาม ทำอะไรก็ตามนึกถึงแม่เด้อ นึกถึงแม่ของเรา ถ้าเรานึกถึงแม่ก็เสมือนนึกถึงพ่อ ถ้าเรานึกถึงพ่อก็เสมือนนึกถึงแม่ เพราะพ่อแม่ ทั้งพ่อและแม่เสมือนคนเดียวกัน หล่อหลอม ให้ เรามีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นร่างกายของเราทุกคน จึงเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่พ่อแม่ เมตตาให้มาด้วย คุณธรรม ให้ลูกมาด้วยความเมตตาธรรมกรุณาธรรมมุทิตาธรรม และอุเบกขาธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาจึงขออนุโมทนาเนาะ บิณฑบาตมาแต่พูนพระองค์พระใหญ่เฮาผล ยังอ้อมมาพี่อยู่ เนาะ โอ้ยจะแม่นอบอุ่นอีหลีเพราะฉะนั้นเด้อ จากนี้ไปหลังจาก เราทำบุญ ถวาย ภัตตาหารบิณฑบาตตอนเช้าแล้ว เนาะท่านคุณพ่อในอำเภอพร้อมข้าราชการหัวตะพานของเราพ่อค้าประชาชน พระเจ้าประสงค์ก็ประกอบพิธีเมื่อเช้านี้ น้อม บุญกุศลน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นที่เรียบร้อยจากนี้ไปเราก็อุทิศบุญกุศลอีกครั้งหนึ่งเด้อ แล้วเสร็จแล้วเราก็รวมกันที่อุโบสถการเปลี่ยน วันแม่แห่งชาติ ฟังเทศพิเศษมื้อนี้เด้อ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เป็นผู้แต่ง ฟังแล้วโอ้ยจะมัน เพิ่นเทศดีแต่งดี สมเด็จพระสังฆราชพระราชทานในทั่วประเทศ จังเสนะเมื่อนี้มอบให้ผู้กอบ รองเจ้าอาวาสเป็นองค์แสดงธรรมเทศนา และหลวงตาบ่สะดวกอ่านบ่ค่อยชัด ตาบ่ค่อยดีปานใด ก็เลยมอบให้รองเจ้าอาวาส เป็นองค์แสดงแทน เมื่อหันนางฟังเงียบปั๊ด ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่นางฟัง ฟังเทศเมื่อหันฟังก่อนเลยเด้ โอ้ยอิ่มใจหลวงตาฟังก็ดี ผู้ก่อเพิ่งกเทศคือปูอีหลียังวะ เนาะ โอ้คุณหนู ตามสบายเด้อล่ะเด้อ โอ้คนเก่งคนเก่งคนสาธุ เนาะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็พอเหมาะพอควรหลวงตาในนามคณะสงฆ์ทั้งหมด แล้วก็ ในนามทุกฝ่ายเนาะ ที่เราท่านทั้งหลายมีจิตเป็นบุญเป็นกุศล พร้อมที่จะมอบกายถวายชีวิต สร้างบุญกุศลน้อมเกล้าถวาย ในวันแม่แห่งชาติเพราะฉะนั้นเราทุกท่านทุกคน หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจของเราย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกก็เห็นใบหน้าของพ่อ นึกก็เห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปทุกนาม แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอ